วันนี้มีการประชุมสภาครั้งที่ 3 ค่ะ หลายคนก็จับตามองวันนี้นะคะ ในช่วงของการประชุมสภา #ประชุมสภาก็ขึ้นเทรนด์ใน Twitter ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันถึงเรื่องหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องแรกเลยแหละที่มีการสอบถามกันในสภานะคะ เรื่องของการอุ้มหายคุณวันเฉลิมค่ะ รวมทั้ง CPTPP ก็มีการพูดถึงในการประชุมสภาเช่นเดียวกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเรื่องของคุณวันเฉลิมนะคะ ที่รัฐสภาค่ะ นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ก็มีการตั้งกระทู้ถามสดรัฐบาลถึงเรื่องนี้ บอกว่าสังคมเนี่ยเคลือบแคลงว่าอาจจะมีเงื่อนงำ เพราะนายวันเฉลิมเป็นผู้ลี้ภัยจากเหตุการณ์รัฐประหารปี 57 ถูกออกหมายจับที่ไม่ได้ไปรายงานตัวต่อคสช.และถูกดำเนินตามคดีพรบคอมค่ะ เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเป็นแอดมินเพจเพจหนึ่งนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นแอดมินเพจกูต้องได้100 ล้านจากทักษิณแน่ๆ ถึงแม้ว่าในวันเฉลิมเนี่ยจะเป็นผู้ลี้ภัยแต่ว่าก็ต้องได้รับการคุ้มครอง คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยบอกนะคะ บอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่รักหรือว่าคนที่ชังของรัฐบาล แต่ว่ากรณีนี้รัฐบาลไม่ใส่ใจไม่ช่วยเหลือติดตาม ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอุ้มหายในลักษณะแบบนี้ไปแล้ว 9 รายด้วยกัน แต่ว่าก็ไม่ได้มีการชี้แจงจากทางรัฐบาลเลย วันนี้จึงอยากจะสอบถามความคืบหน้าในการดำเนินการของรัฐบาลต่อประเด็นของนายวันเฉลิมค่ะ เรื่องนี้นะคะ พอนายรังสิมันต์โรมตั้งกระทู้ถามสดค่ะ คนที่มาตอบแทนนะคะ ก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็ลุกขึ้นชี้แจงประเด็นนี้แทนนายกรัฐมนตรีค่ะ บอกว่า เรื่องของวันเฉลิมเนี่ยไปเกี่ยวพันกับการต่างประเทศ โดยประเทศกัมพูชาก็ได้แจ้งให้ทราบว่ากระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลกัมพูชา ยังไม่ได้ยืนยันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ยืนยันว่าในวันเฉลิมไม่เคยมาขอความช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรม ซึ่งวันนี้เนี่ยสีสันในสภาที่เขาแชร์กันนะคะ ก็มีช่วงที่คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยลุกขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าท่านได้ตอบในสิ่งที่ผมไม่ได้ถาม หรือว่าผมถามในสิ่งที่ท่านไม่ได้เตรียมมานะคะ ก็ถือว่าเป็นโค้ดของวันนี้ของคุณโรมนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกรณีของคุณสมคิดเชื้อคงนะคะ สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ก็ถามถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ การหายตัวไปของนายวันเฉลิมเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องการดูแลคนหายในต่างประเทศค่ะ คนที่ลุกขึ้นมาตอบเนี่ยนะคะ ก็คือคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ คุณดอนเนี่ยชี้แจงว่าเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมา 6 ปี ไม่เคยได้เห็นชื่อในวันเฉลิม จนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าชื่อที่ไม่มีความสำคัญมากนักในแง่การต่างประเทศความมั่นคง จึงไม่น่าจะเป็นคนที่มีภัยคุกคามต่อความมั่นคง เรื่องนี้ทางรัฐบาลก็รอฟังคำตอบจากรัฐบาลกัมพูชาอยู่ ที่กำลังเริ่มเข้าไปตรวจสอบในวันนี้ ต้องให้ทางกัมพูชาเขาตรวจสอบก่อน รัฐบาลไทยทำได้อย่างมากก็แค่ฝากกัมพูชาติดตาม แล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมที่จะดูแลคนไทยในต่างประเทศทุกคน ส่วนกรณีของนายวันเฉลิมตามบันทึกของกระทรวงการต่างประเทศ นายวันเฉลิมไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ลี้ภัย รวมถึงในบัญชีของ UNHCR ก็ไม่มีชื่อของนายวันเฉลิมอยู่ในบัญชีผู้ลี้ภัยทางการเมือง ที่ต้องได้รับการดูแลปกป้องจากสหประชาชาติหรือองค์กรใดๆ แต่ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเป็นการปล่อยข่าวเพื่อให้คนสนใจ ดังนั้นก็ควรรอฟังคำชี้แจงจากทางกัมพูชาดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ